Yo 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 what's up พ่อแม่พี่น้อง นี่คือ LovelyL อ้อดูสิ ไอช่องตายนี่กำลังหาทางฟื้นคืนชีพช่องตัวเอง ใช่ ผมกำลังทำอย่างนั้น ก็อย่างว่าแหละครับ ช่วงนี้ผมค่อนข้างที่จะไม่มีเวลาในการทำวิดีโอสักเท่าไหร่ แต่ถ้า live stream ก็ค่อนข้างจะมีเวลาเพราะว่าอยากจะ live stream นะ อย่างที่ผมไม่น่าจะเคยบอกไว้ว่ามหาลัยผมค่อนข้างจะมีงานเยอะเป็นพิเศษ หมายถึงพวกโปรเจกต์พวก ทำนู่นประกอบนั่นสร้างนี่ครับ นู่นออกแบบนั่นออกแบบนี่ คืองานแม่งโคตรเยอะเลยเว้ย โอเคบ่นสถานการณ์เกี่ยวกับตัวเองเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ เข้าสู่เนื้อหาหลักกันเลยดีกว่า ผมไม่ขี้เกียจเสียเวลาละ คือคุณได้รับบทเป็นนักฆ่ามือฉกาจที่มีเพื่อนในจินตนาการเป็นกล้วยที่ชื่อว่าเพรโด โดยที่เจ้ากล้วยมหัศจรรย์นี้ก็บอกว่า นายมาถึงที่นี่แล้ว และฉันก็คือเพรโดเพื่อนของนาย และฉันต้องการความช่วยเหลือจากนาย ในการตามหาเมียและลูกสองคนที่ถูกลักพาตัวไป และเราก็ต้องไปตามตัวพวกเขากลับมา นั่นคือภารกิจทั้งหมดในเกมนี้ครับรีภารกิจเสร็จแล้วเกมจะสอนการเคลื่อนที่กับคุณ คือการเคลื่อนที่เกมนี้จะไม่มีปุ่มครับ คุณต้องลากหน้าจอเพื่อเป็นการบังคับตัวละครไทยผมอธิบายให้คุณเข้าใจง่าย มันคือ movement Angry Bird อะครับ แล้วก็เกมนี้เราสามารถใช้ทั้งสองฝั่งในการเคลื่อนที่ตัวละครครับ มันค่อนข้างอิสระ ส่วนวิธีการยิงปืนของเกมนี้คือการแตะที่หน้าจอครับผม ซึ่งระบบ movement ตัวละครของเกมนี้ค่อนข้างจะต้องทำความเข้าใจกับมันสักหน่อย ถ้าเกิดว่ายังไม่ชินเนี่ยมันจะกดแบบปั๊มบัมเบอร์เบอร์แต่ถ้าเกิดชินแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ก็ผ่านบทสอนเล่นในการ movement เราก็จะเจอกับศัตรูหนึ่งคน ซึ่งเพโดที่บายว่า น่าได้กลิ่นหรือเปล่าเพื่อน กลิ่นเหมือนส้นตีนเลยอะ แล้วก็มีกลิ่นเศษผ้าเหม็นๆเน่าๆเก่าๆ คงจะเป็นพวกมาเฟียที่อยู่ในเมืองโอทาแถวนี้ และพวกเศษสวะชั้นต่ำสันดานหน้าหนังหมาพวกนี้ มันมีชีวิตไปแค่ก่ออาชญากรรมไปวันๆ และเมืองนี่ก็มีพวกมันเต็มไปหมด ถึงตอนนี้ผมไม่ต้องบอกคุณก็รู้ต้องทำอะไร step Angry Bird หนึ่งทีตามด้วยยิงและหนึ่งนัด จบ นั่นแหละเป็นการสั่งสอนที่ดี ถ้าพูดถึงระบบ combat เกมนี้ผมบอกได้คำเดียวว่าเป็นเกมที่เล่นง่ายมาก ง่ายแบบไม่รู้จะง่ายยังไงแล้วนะครับ คือเกมเนี้ย combat ง่ายมาก แต่ความยากที่แท้จริงเนี่ยไว้ที่บายทีหลังแล้วกัน ตอนนี้เพโดบอกว่า ฉันได้ยินแบบว่าไอ้พวกลักพาตัวเนี่ยเอาบิลลี่ลูกชายลูกของฉันไปไว้สักที่หนึ่งในโอทาว มันบอกว่ามันอยู่ในห้องเก็บของ มันก็คงอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยแหละ ซึ่งต่อจากนี้เกมก็จะให้เราออกลวดลายในการสังหารหมู่นั่นเอง เมื่อถึงจุดหนึ่งของเกมเนี่ยเพโดจะบอกว่าฉันละปลื้มใจที่นายทำสิ่งนี้ให้ฉันจริงๆรู้ไหมฉันคุยกับตำรวจมาแล้วแบบว่า เขาไม่ได้ฟังฉันเลยนะมันแบบว่าพวกเขาปฏิเสธการรับรู้ถึงตัวตนของฉันน่ะมาพูดถึงเกม My Friend Pedro ดีกว่า My Friend Pedro เนี่ยเป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับนักฆ่าที่มีเพื่อนจินตนาการเป็นกล้วยที่ชื่อว่า Pedro โดยที่จุดเริ่มต้นของมันคือเคยเป็นเกมในแฟลชมาก่อน ซึ่งถามว่าผมทันช่วงเกมแฟลชไหมก็ไม่ครับผมไปทันช่วงเกมภาค reboot มากกว่าก็คือภาค Gun But Banana ผมไม่รู้ว่า Steam ลดราคาเกมนี้ไว้เท่าไหร่ แต่ก็ถ้าเกิดว่าราคาแบบว่าไม่เกินหลักร้อยก็ลองเก็บเกมนี้มาซื้อไว้ในประดับ ID Steam ก็ได้ครับ เกมดีเกมสนุก ซาวด์แทร็กเพราะเหมือน Hotline Miami แต่แค่ไม่ hardcore แค่นั้นเอง ส่วนภาคที่อยู่บนมือถืออย่าง Rift for Revenge เนี่ยผมจะไว้พูดถึงช่วงท้ายวิดีโอแล้วกันเนาะ เมื่อเล่นไปสักพักเกมจะแนะนำสิ่งที่เรียกว่าของประดับฉากอย่างเช่นถังน้ำมันมาให้เราใช้ ซึ่งหน้าที่ของมันหลักๆก็คือเปิดทางไม่ก็ฆ่าศัตรู แล้วก็อย่าไปหายิงตอนเรายืนอยู่ใกล้ๆนะครับทำ damage กับผู้เล่นได้ ผมขอบอกได้คำเดียวว่าของประดับฉากเนี่ยนี่แค่เริ่มต้นครับ เดี๋ยวมันจะมาอีกเยอะเลยล่ะ ไอ้ด่านเหี้ยนี่กูขอบ่นหน่อย คือไอ้ด่านเนี้ยเมื่อ2 ปีที่แล้วกูอะ คือมึงเห็นไอ้ถังตรงทางออกของกลางกิ้งนะปะ คือรู้ปะตอนแรกอะกูเล่นยังไง กูกลิ้งไปสุดเว้ยแล้วกูยิงใส่ถังไอ้เหี้ยเลือดกูหายเลย โอ้โคตรเซ็งอะ เมื่อถึงจุดหนึ่งเพโดก็จะบอกว่าหวังว่าวิลลี่ยังปลอดภัยดีนะ เพราะวันเกิดเขาก็อาทิตย์หน้าแล้ว มันก็คงแย่หน่อยที่ต้อง cancel วันเกิดของเขาอะนะ เพราะว่าพวกคณะตัวตลกเนี่ยมันไม่มีการ refund อะดิ ช่วยลูกเพราะว่าจะได้ไม่ต้อง cancel งานวันเกิด เพราะว่าเงินจะได้ไม่สูญเปล่า เหลือจะเชื่อ ถึงจุดเนี้ยเกมจะเริ่มใส่ความเป็นเกมแพลตฟอร์มเข้ามาละ คุณจะเห็นไอ้ลวดหนามเนี่ยเต็มด่านเต็มไปหมดครับ นี่แค่จิ๊บๆนะครับ ผมบอกไว้ก่อนไอ้ลวดหนามนี่ยังน้อยไป เดี๋ยวเจอด่านท้ายๆเนี่ยเดี๋ยวผมบอกได้คำเดียวผมแทบร้อง โอ้โห ไอ้เหี้ยขนาดทางจบด่านมึงก็ยังให้มันเป็นแพลตฟอร์ม กูละชอบจริงๆไอ้เหี้ย โคตรไม่จำเป็นที่ต้องใส่เลยอะคือกูหลบแพลตฟอร์มไปยิงไปกูก็เหนื่อยอยู่แล้ว กูก็ต้องมาแบบ คำนวณการโดดของกูในทุกองศาไม่ได้นะเว้ย เช็ดโดโคตรเท่ เมื่อถึงจุดหนึ่งของเกมเนี่ยศัตรูจะมีความอึดขึ้นอย่างเช่นรับกระสุนได้3นัดอะไรประมาณนี้เกมก็เลยประทานอูซี่คู่ให้เรามาใช้ผมบอกได้คำเดียวว่าไอ้ปืนกลเกมนี้ยิงมันทุกกระบอกเลยบอกไว้ก่อน เพโดได้กล่าวว่าตอนนี้เราเข้าใกล้บิลลี่แล้วฉันรู้สึกได้เลยล่ะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยโรคภูมิแพ้ของฉันมันเริ่มกำเริบอีกแล้วสิสงสัยแถวนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และของประกอบฉากชิ้นต่อไปก็คือ zipline นั่นเอง มันมีหน้าที่ก็ zipline จะเป็นอะไรได้ล่ะ zipline เกมนี้ก็คือถ้าเกิดเราเนี่ยไปเกี่ยว zipline แล้วกระโดดเล่นเนี่ยเราจะตกทันทีครับเลยคือเราจะไม่สามารถเกาะได้จนกระทั่งเราแบบแตะขอบกำแพงหรือว่าแตะพื้นอะไรแบบนี้จะถึงกลับมาปีนขึ้นมาใหม่ได้ เรามาถึงอยู่ห้องห้องหนึ่งที่มีกล่องเต็มหมดใช่ครับเราอยู่ห้องเก็บของและเหมือนเพโดได้ยินอะไรบางอย่างซึ่งก็คือเสียงลูกของเขาที่กำลังขอความช่วยเหลืออยู่นั่นเอง บิลลี่ติดอยู่ในกล่องหนึ่งในนี้นี่แหละครับแต่ต้องขอบอกว่าบิลลี่เนี่ยจะอยู่กล่องสุดท้ายที่แตกในฉากนี้ครับก็คือยิงให้หมดแหละครับยิงให้หมดเลยกล่องพวกเนี้ยคือระบายอารมณ์แบบไปหยิบปืนกลมาสาดมั่วซั่วแบบยิงระบายอารมณ์ครับจนกว่าแบบจะทำลายกล่องทั้งหมด และกล่องใบสุดท้ายเนี่ยบิลลี่จะอยู่ในนั้นครับ และสองพ่อลูกก็ได้เจอกันเพโดได้กล่าวว่าขอบคุณพระเจ้าที่ลูกยังปลอดภัยพ่อจะไม่มีวันทำให้เรื่องแย่เกิดขึ้นอีกเพราะฉะนั้น ไปเก็บกวาดห้องแกซะ ขอบคุณที่ช่วยตามหาลูกของฉันนะสหาย และมีบางอย่างบอกฉันว่าเราไม่จำเป็นต้องหาคนในครอบครัวของฉันในที่นี้อีกแล้วเหมือนเขาจะถูกย้ายไปที่อื่นงั้นเราก็ต้องเผ่นออกจากที่นี่แล้วล่ะ ซึ่งฉากจะตัดไปที่เรานั้นกำลังบิดมอไซค์ออกจากเมืองแห่งนี้ซึ่งผมขอบอกคำเดียวว่ามันเป็นภารกิจที่เพลงมันมากแต่ขัดกับ gameplay ซะเหลือเกินคือ gameplay เนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่คือเราต้องมาขับรถบิดหนีสิ่งกีดขวางแล้วก็มีศัตรู 2-3 คนเรายิงปงปังปงปัง คือในช่วง chapter แรกกับ chapter 2เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับแล้วมันน่าเบื่อมากมันขัดกับเพลงอ่ะคือผมอยากได้แบบ scene เหมือนในภาค Blood Gun and Banana ครับ โอ้ผมบอกเลยว่าไอ scene ไล่ล่าขับรถมอไซค์ของภาคบน Steam เนี่ยโคตรมันเพลงก็โคตรมันโอ้ผมอยากได้แบบนั้นมากในมือถือแต่เหมือนแบบว่ามันอาจจะแบบ อาจจะยากไปสำหรับการเล่นมือถือกับ movement แบบนี้อะนะก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยผมก็ซื้อไอ้ภาคนั้นไปเล่นแล้วแต่ว่าไม่ได้ทำหรอกรีวิวอะมันอัดคลิปไม่ได้คือเมมมันเต็มทำงานอยู่นะครับ เมื่อถึงที่หมายแล้วเพโดรจะบอกกับเราว่าเขาเพิ่งได้คุยกับบิลลี่มาเขาบอกว่ามิลลี่ลูกสาวของเพโดรนั้นอยู่ที่ไหนสักที่ใน District Null แต่เราก็ต้องระวังตัวไว้เพราะที่แห่งนี้มันเป็นบ้านของพวกโจรสลัดขยะไม่ได้เติมคำนะมันเขียนอย่างนี้เลย ซึ่งพวกมันเนี่ยค่อนข้างจะหวงขยะพวกนี้มากและมันยิงก่อนถามทีหลังก็ไม่ค่อยมีอะไรพิเศษมากค่อนข้างจะเหมือนเป็นการเปลี่ยนศัตรูเปลี่ยนฉากซะมากกว่าให้มันเข้ากับสถานที่ที่มันอยู่นะตั้งแต่ด่านนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราจะเจอสิ่งที่เรียกว่าประตูครับซึ่งประตูเนี่ยมีหน้าที่ในการซ่อนศัตรูแล้วก็ออกมา ambush ในช่วงที่เป็นสคริปต์ซึ่งก็ไม่ต้องตกใจไปสนใจอะไรมากครับเพราะว่าถ้าเห็นประตูเท่ากับจะมีคนโผล่มาแน่นอน มาพูดถึงศัตรูในด่านนี้กันดีกว่า เพโดได้อธิบายว่าพวกโจรสลัดขยะเนี่ยมันชอบออกไปปล้นสถานีรีไซเคิลทั่วประเทศเลย โดยที่เป้าหมายของมันก็คือ ยึดครองขยะที่สามารถรีไซเคิลได้ โดยที่พวกมันมีความเชื่อว่าเมื่อทรัพยากรทางธรรมชาติได้หมดลง ขยะรีไซเคิลที่พวกมันยึดมาได้จะเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจ เอาผมแค่ไหมก็ยิงแม่งหมดเลยครับ และเกมก็จะส่งอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งให้เรามาใช้นั่นก็คือสเก็ตบอร์ดนั่นเอง ซึ่งหน้าที่ของมันก็คือลดเวลาเดินทางของเรานั่นเอง บาง map มันอาจจะยาวนะครับมันก็เลยให้มา เมื่อถึงจุดหนึ่งเพโดรจะเล่าเรื่องให้ฟังว่ามิลลี่เนี่ยเป็นเด็กที่แข็งแกร่งมาก ฉันเชื่อว่าเธอเนี่ยยังสบายดี คือเราฝึกสถานการณ์แบบนี้ที่บ้านบ่อยๆนะฝึกว่าถ้าโดนลักพาตัวให้ทำไง โอ้ยจะรั่ว อ่ะ ต่อไปครับเกมก็จะมอบอาวุธชิ้นใหม่กับเราก็คือปืนลูกซองนั่นเอง ปืนลูกซองเนี่ยมันมีความสามารถในการยิงกระจาย แล้วสามารถยิงล้มตัวที่ HP สูงๆได้ภายในนัดเดียว จากความสามารถที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ มันทำให้ปืนลูกซองเนี่ยเป็นปืนที่ไม่ค่อยปรากฏในด่านมากเท่าไหร่ กลับมาที่เรื่องของมิลลี่ เพโดได้เล่าให้ฟังว่า ครั้งหนึ่งที่มิลลี่เคยใส่เดี่ยวกับพวกบูลลี่ในโรงเรียนของเธอ เพโดไม่เคยรู้สึกภูมิใจในความเป็นพ่อขนาดนี้มาก่อน แบบว่ามั่นใจได้เลยว่าพวกที่รังแกเธอเนี่ยมันต้องตัดขาตัวเองเพราะอาการน้ำแข็งกัดแน่นอน หมายความว่าไงวะ มึงจับไอ้พวกนั้นเข้าห้องแช่เย็นเนาะ แต่ยังไงก็ตาม มันดีที่รู้ว่าเด็กคนนั้นน่ะมันสามารถยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้ หลังจากนี้เกมนี้ก็จะกลายเป็นแพลตฟอร์มก็คือยิงๆโดดๆข้ามหลบสิ่งกีดขวางไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมี puzzle เล็กๆน้อยๆให้เราทำแล้วก็มี object ที่ยิงแล้วกระสุนเด้งเข้าหาตัวเอง อย่างเช่นในแผ่นเหลืองนี่ คือมันจะมีของที่เราสามารถยิงแล้วกระสุนสะท้อนมีอยู่ 2 ชิ้นก็คือไอแผ่นเหลืองกับกระทะ ซึ่งแผ่นเหลืองเนี่ยคุณสมบัติคือสะท้อนกลับครับ ส่วนกระทะตอนนี้ยังไม่บอกไว้กระทะมาแล้วค่อยบอกละกัน ที่นี่มีขยะกองกันเต็มไปหมดเลย มันน่าตลกที่ว่าไอสิ่งของที่ถูกทิ้งตรงเนี้ยมันมีอายุมากกว่าคนที่ทิ้งมันมาซะอีก ไม่น่าสงสัยว่าถ้าขยะเป็นสิ่งของที่ต้องการแต่แรกอยู่แล้ว บางทีกองภูเขาขยะนั่นอาจจะเป็นตัวแทนของความว่างเปล่าในจิตใจของเราก็ได้ และไอ้พวกสังคมบริโภคนิยมที่บอกว่าจะเติมเต็มความว่างเปล่านั้น มันไม่เคยทำหรอก ถามว่าที่พูดมาเนี่ยหมายถึงอะไร ไม่รู้เหมือนกันว่ะไม่ get คือ ต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนไว้ว่าเกมเนี้ยบทพูดส่วนใหญ่ที่เพโดพูดในระหว่างที่แบบถ้าไม่ใช่เรื่องครอบครัวมันก็คือแบบเป็นเรื่องจิตกับสังคมที่ตัวเกมมันจะใส่มา ไม่ก็มุกตลกแบบตลกร้ายตลกแบบตลกไม่ยิ้มอ่ะไม่ขำด้วยและอุปกรณ์ในการสะท้อนกระสุนชิ้นต่อไปก็คือกระทะ คือวิธีการใช้งานเนี่ยมันเหมือนแผ่นเหลืองเลย แต่ว่าเราต้องยิงให้มันขึ้นฟ้าก่อนหนึ่งนัด หลังจากนั้นแหละสาดมั่วซั่วได้เลยฮะ แล้วเราก็มาถึงห้องที่มีกล่องเยอะแยะเต็มไปหมด นั่นก็หมายความว่ามิลลี่ลูกสาวของเพโดนั้นอยู่ในนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ ยิงกล่องให้หมด จบช่วยมิลลี่เสร็จแล้วมิลลี่จะบอกว่าพ่อ มาช้าจังวะ ซึ่งน่าตกใจหนึ่งที่มิลลี่นั้นเป็นแอปเปิลเพโดก็เลยบอกว่าอยู่นี่เองทำได้ไหมหนู ทีนี้ก็ไปไหนก็ไปแล้วก็เอาบุหรี่ไปพ่อด้วย ส่วนทำไมมิลลี่ถึงเป็นแอปเปิลเพโดได้ตอบคำถามนี้ว่าเธอถูกเก็บมาเลี้ยงน่ะ ก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่หรอก เพราะแม่เธอกับฉันรักเธอเหมือนกันนั่นแหละ แต่ยังไงก็ตามเราหมดธุระที่นี่แล้ว ไปกันดีกว่า และภารกิจที่ผมบ่นไว้ตอนแรกว่าถ้ากลับมาหวนคืนอีกครั้ง ผมจะข้ามเลยแล้วกันเพราะว่ามันเหมือนไอ้ตอนแรกเลยไม่ต่างเท่าไหร่ และนี่คือสถานีสุดท้ายที่เราจะไปอยู่ตรงนี้ และมาเรียภรรยาของเพโดรนั้นถูกขังไว้ที่นี่ สิ่งเดียวที่กั้นระหว่างเรากับมาเรียก็คือคนที่คลั่งลัทธิในเห็ดที่ร้องเพลงได้ และถ้านายไม่ใช่ผู้ของมัน มันยิงก่อนถามทีหลังอยู่แล้วล่ะ chapter 3เนี่ยจะเป็นช่วงที่เกมปล่อยของถึงที่สุด มันปล่อยของแบบว่าศัตรูอึดขึ้น platforming ที่ยากขึ้น แล้วก็ปริศนาตามทางที่ต้องแก้ไปยิงไปอ่ะ และอาวุธใหม่ Assault Rifle โดยที่คุณสมบัติของมันเนี่ยจะเหมือนอูซี่แต่ว่ามันจะลั่นออกทีละ 5 นัด เอาล่ะเรามาทำความรู้จักไอ้พวกนี้ดีกว่า พวกลัทธิเห็ดร้องเพลงเนี่ยเดิมทีแล้วเป็นพวกรักสงบที่ชอบอยู่ในป่าอย่างเงียบๆว่ากันว่าวันหนึ่งเนี่ยไอ้หัวหน้ากลุ่มเนี่ยมันไปเจอเห็ดร้องเพลงเข้า ฉันคาดว่าคงมีแค่คู่คู่ควรแต่ที่ได้ยินเพลง จริงๆแล้วมันเป็นเพลง death metal ที่เกี่ยวกับการล่มสลายของมนุษยชาติ ฉันก็ไม่อยากตัดสินอะไรอย่างนี้หรอกนะ แต่ถ้าได้รับคำสั่งจากเห็ดที่ร้องเพลงได้ กูว่ามึงมีอาการประสาทหลอนหน่อยๆแล้วว่ะระหว่างเห็ดร้องเพลงได้กับกล้วยมหัศจรรย์ที่คุยกับกูอันไหนบ้ากว่ากันวะ ถึงตรงเนี้ยเกมจะเริ่มมี puzzle ละก็คือสวิตช์คือเราต้องยิงสวิตช์เพื่อเปิดทางไปต่อนั่นแหละ แล้วก็มันต้องทำไปยิงไปด้วยนะเด็ก รู้ไหมอารมณ์มันอ่อนโยนของมาเรียนเนี่ยทำให้ฉันมีอารมณ์สุดๆไปเลย ฉันเข้าใจว่ากะดึกที่ฉันต้องทำเนี่ยมันอาจจะต้องทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจสักนิดสักหน่อย แต่ทุกๆคืนที่ฉันกลับบ้าน เธอมักจะต้อนรับฉันด้วยรอยยิ้มอันสดใส บางทีฉันก็สงสัยว่าฉันมาลงเอยด้วยความโชคดีแบบนี้ได้ยังไงกันนะไอ้สัตว์ขิงเมียนี่หว่า นายนี่ก็เป็นผู้ฟังที่ดีเหมือนกันนี่นะฮะฉันรู้สึกว่าฉันสามารถแบบเล่าเรื่องทุกอย่างให้นายฟังได้ เหมือนแบบว่าฉันตกงานแต่ก็ยังได้ตังค์จากนักการเมืองที่ฉันไปแบล็กเมย์ไว้อะนะ เปรียบเทียบอะไรไม่รู้ เอาเป็นว่าผมไปหยิบ rocket launcher ที่เกมมาให้แล้วกัน มันเป็นปืนที่สามารถฆ่าตัวอื่นๆได้ภายในนัดเดียว มันสามารถทำลายกำแพงฉาก และมันสามารถทำ damage หมู่ได้ ข้อเสียคือกระสุนเดินทางช้า และก็อย่ายิงจ่อๆใส่ตัวเอง ของประกอบฉากอีกชิ้นนึงก็คือถังแก๊สยาว หน้าที่หลักๆของมันก็คือมีไว้เปิดทางในเกม แล้วก็ช่วยในการสังหารศัตรูในเวลาเดียวกัน แล้วเราสามารถขี่มันได้ด้วยนะครับไอ้ถังแก๊สยาวเนี่ย นายรู้ไหม มันจะดีถ้าเราออกมาใช้ชีวิตตามธรรมชาติสักวันหนึ่งฉันควรจะพาครอบครัวมาแคมปิ้งที่นี่สักครั้งหนึ่งถ้าเกิดเรื่องนี้มันจบลงนะ คือมึงจะบอกให้กูออกมาแตะหญ้าใช่ไหมและด่านเนี้ยผมขอให้มันเป็นด่านที่ยากที่สุดในเกมนี้มันไม่ได้ยากเพราะว่าศัตรูมันอึดหรอกมันยากที่แพลตฟอร์มที่มันใส่มาเนี่ยแหละไอ้แท่นที่จับเวลาเนี่ยถ้าเกิดเรายืนนานไปเนี่ยแผ่นมันจะหายถึงจะบอกเป็นด่านที่ยากที่สุดแต่เป็นด่านที่สนุกสนุกตรงนี้เนี่ยแหละด้วยความที่ศัตรูเนี่ยมันจะเกิดออกมาประตูแล้วเลือดมันมีแค่หลอดเดียวไม่ต้องหนีไม่ต้องหลบโผล่ประตูออกมายิงแปะแปะแปะจนกว่าเวลาจะหมด ตรงนี้บอกเลยว่าเป็นความสุขเล็กๆจนกระทั่งกูมาเจอแผ่นเหี้ยเนี่ยนั่นแหละ คือแผ่นเนี้ยเรายืนนานไม่ได้มันหมดเร็วมากแล้วก็ศัตรูจะเกิด3ทาง เอาตามตรงมันไม่ได้ยากหรอกครับแค่ยิงศัตรูให้หมดแล้วก็พยายามกลิ้งไปกลิ้งมา balance น้ำหนักมันไว้พอศัตรูหมดแล้วก็ยิงกล่องไม้ให้เราไปต่อคือด่านมันได้ยากหรอกแต่กูโลกอีกอย่างหนึ่งคือกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยแพลตฟอร์มเยอะและเราก็มาถึงห้องที่มีกล่องเต็มไปหมดสักที คุณรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไงแต่เสียใจด้วยกล่องที่อยู่ตรงนี้เนี่ยมันไม่เจอครับเพราะมาเรียน่ะอยู่ข้างล่างครับคือผมลองยิงใส่กล่องที่อยู่ตรง cutscene แล้วมันไม่ได้เกมบังคับครับเราทำไม่ได้ในตอนที่พวกเรากำลังจะช่วยมาเรียนั้นมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น มาเรียถูกจับใส่รถแล้วไปเลยและนั่นมันก็หมายความว่าภารกิจมอไซค์มันมาแล้วแต่รอบนี้ผมจะไม่ข้ามนะครับเพราะเป็นภารกิจสุดท้ายของเกมละ คือการเล่นของมันเนี่ยถึงจะเป็นด่านบอสมันก็แค่เพิ่มอย่างเดียวคือกับระเบิดแล้วก็ลดบอส แค่เนี้ย เอาล่ะมาอธิบายเกี่ยวกับบอสอย่างสุดท้ายดีกว่าโจมตีของมันมีอยู่4แบบนั่นก็คือปากับระเบิดใส่จุดที่เราอยู่แบบที่2ก็ส่งคนมายิง แบบที่3ก็โยนกับระเบิดเป็นแนวขวาง แล้วก็แบบที่4มันจะมีเด็กแว้นขับตีข้างแล้วมายิงเมื่อมันทำการโจมตีครบ4ครั้งแล้วมันจะเป็นการขึ้นเฟส2ในทันทีและบอสตัวนี้มีอยู่3เฟสแต่ไม่ต้องกลัวครับมันมีวิธีสังเกตได้ง่ายก็คือเมื่อมันเปิดท้ายขายของใส่เราเนี่ยเวลาเรายิงไปเลือดมันจะเยอะขึ้นครับ และในที่สุดเราก็สามารถช่วยมาเรียได้แล้วและเธอพูดขึ้นมาว่าฉันรู้เลยว่าเธอต้องมาช่วยฉันซึ่งเพโดก็บอกว่าผมจะไม่ปล่อยเรื่องแย่ๆให้เกิดขึ้นกับคุณเด็ดขาดผมคงไม่สามารถช่วยคุณได้ด้วยตัวของผมเองไอ้จอมมหาปลัยในตำนานคนนั้นนี่แหละจัดการเรื่องหนักๆให้ก่อนที่ทุกคนในครอบครัวกล้วยนั้นจะกล่าวขอบคุณคุณเป็นอย่างสูงก็จบกันไปแล้วกับ My Friend Pedro Rip for Revenge เกมมือถือที่โคตรจะอินดี้ไม่เหมือนชาวบ้านเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกแบบเพลินๆนะครับมันเป็นเกมที่แบบว่าถ้าเกิดไม่รู้จะเล่นอะไรก็เล่นเกมนี้แล้วกันมันก็สนุกดีครับแล้วก็เป็นเกมที่ให้เวลาเล่นรวมทั้งหมด36ด่านเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงโอ้ถ้าเกมแนวนี้นี่ชั่วโมงนึงนี่ถือว่าคุ้มอยู่นะครับแล้วก็เกมเนี้ยจริงๆแล้วมันยังมี DLC ราคา99บาทแต่ผมไปดูแล้วเหมือนมันจะปลดแค่ ไม่มีโฆษณาระหว่างเล่นแล้วก็โหมดความยากพิเศษหรอมั้งแต่ว่าผมก็ไม่ได้ซื้อนะเพราะว่า ไม่มีตังค์อ่ะ ความรู้สึกมีต่อเกมภาคนี้ผมค่อนข้างชอบเพลงประกอบกับระบบการเล่นที่มันเข้าใจง่ายไม่ได้ซับซ้อนมากแต่ข้อเสียเนี่ยค่อนข้างที่จะมันไม่น่าจะมาตกไม้ตายอะไรตื้นๆอย่างเงี้ยอย่างแบบไอ้ภารกิจมอไซค์เงี้ยโอ้มันควรทำได้แบบมันกว่านี้หน่อยเพราะว่า ไอ้ภารกิจมอไซค์ช่วง chapter 1กับ2เนี่ยค่อนข้างน่าเบื่อ3เนี่ยก็ พอได้แหละแต่มันก็easy อยู่ดีอะแต่ก็ช่างมันนะครับเกมมันออกมา3ปีกว่าแล้วมันก็ไม่มีอัปเดตแล้วด้วยเอาเป็นว่ามันเป็นเกมฟรีที่ถ้าเกิดคุณอยากเล่นเกมที่เบาสมองไม่ต้องเครียดมากเกมนี้ตอบโจทย์มากครับ เกมมันไม่ได้เครียดหรอกยกเว้นแพลตฟอร์มอะ โอเคเข้าสู่ช่วงท้ายวิดีโอแล้วผมจะบอกว่าวิดีโอนี้ผมตัดอะไรไปมั่ง ที่ผมตัดไปเลยก็คือข้อมูลเชิงลึก แล้วก็ตัดบางด่านที่ไม่จำเป็นต่อการเล่าเรื่องออกไป แล้วก็ตัดเรื่องทฤษฎีว่าตัวเอกเราเนี่ยมันแค่มีเพื่อนเป็นจินตนาการเพื่อให้ทำภารกิจในการสังหารหมู่อันที่ผมตัดทิ้งเพราะว่าเกมมันเล่าเรื่องในปัญญาอ่อนอยู่แล้วก็ไม่ควรจะไปจริงจังกับมันไม่งั้นอาจจะโดนเม้นหาว่าเป็นพวกจินตนาการสูงเกินแบบเม้นนี้ก็เป็นได้ใช่แล้วมีจินตนาการสูงเกินไปก็โดนด่าได้ ก็นะด้วยความที่ผมเด็กศิลป์แล้วก็ผมค่อนข้างจะชอบตีความในสิ่งที่ผมเห็นถ้าเกิดผมชอบอนิเมะเรื่องนี้ผมก็ลองตีความเนื้อเรื่องมันดูถ้าชอบฟังเพลงนี้ก็ลองเอาเนื้อเพลงมาตีความหมายดูว่ามันหมายถึงอะไรจะสื่ออะไรกับคนฟัง ซึ่งในคลิปนั้นผมก็ใส่ข้อความมาอยู่ว่าฉากนี้มันแล้วแต่คนที่จะตีความส่วนผมก็สรุปได้แบบนี้ แต่ก็นะคลิปนั้นผมโดนแดงผมก็เลยแก้ด้วยการย่อภาพคลิปหลักให้มันเล็กลงข้อความมันก็เลยเล็กลงตามนั่นแหละ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วผมคงขอขอบคุณคุณมากและคุณอาจจะสงสัยว่าทำไมคลิปนี้ยังไม่มีคำว่าขอทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดสมัครสมาชิก นั่นก็เพราะว่าช่องนี้ค่อนข้างจะลงคลิปช้าแล้วก็ไม่ค่อยมีคลิปลงอย่างต่อเนื่องสักเท่าไหร่ ก็นะผมไม่ค่อยมีเวลาว่างมาทำวิดีโอขนาดนั้น ส่วนเรื่องไลค์แชร์ Subscribe นั่นอยู่ที่ศรัทธาของคุณอยากสนับสนุนผมทางไหนเอาที่สะดวกเลยครับสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ